สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าครอบครัวของโดนัลด์ทรัมป์ได้ลงนามกับบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ซาอุดิอาระเบียชื่อดังดาอันอาคารมูลค่ากว่า 1.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อที่จะสร้างโรงแรม และก็สนามกอล์ฟสุดหรูที่ชายฝั่งมัสแคสของประเทศโอมานท่ามกลางคนเรียกว่าวิตกต่อทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ที่จะลงประกาศชิงตำแหน่งเป็นผู้นำสหรัฐอีกครั้งหนึ่งในปี 2024 ซึ่งก็แน่นอนครับหลายฝ่ายนั้นก็หวั่นวิตกว่าผู้นำสหรัฐเนี่ยนะครับหรือว่าอดีตผู้นำสหรัฐรายนี้จะมีผลประโยชน์ทับซ้อนในอนาคตนะครับครอบครัวของโดนัลด์ทรัมป์เคยตกลงไว้ว่า ระหว่างที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อยู่ในตำแหน่งทางครอบครัวจะไม่ทำข้อตกลงทางธุรกิจระดับข้ามชาติขณะที่เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 ผู้พิพากษานิวยอร์กได้แต่งตั้งผู้กำกับเพื่อเฝ้าจับตาธุรกิจตระกูลของทรัมป์ในบางแง่มุมระหว่างที่บริษัททรัมป์ออร์แกไนเซชันยังอยู่ระหว่างการถูกสอบสวน บริษัทของทรัมป์นั้นเนี่ยครับตกลงทำสัญญาครั้งสำคัญมูลค่า 1.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐร่วมกับบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของซาอุดิอาระเบียที่ชื่อว่าดาอันอาคาร จะทำให้เห็นชื่อโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยครับประดับอยู่ที่โรงแรมหรูหลังใหม่นี้ซึ่งประกอบไปด้วยสนามกอล์ฟที่พักอาศัย 3,500 ยูนิตที่มีทั้งบ้านพักวิลล่าทาวน์เฮาส์อพาร์ตเมนต์ที่ตั้งอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ได้รับการออกแบบมาอย่างสวยงามสำหรับโรงแรมนั้นจะมี2หลังและมีช้อปปิ้งพลาซ่ามีทั้งคาเฟ่แล้วก็ภัตตาคารหรูร้านค้าสุดหรูและศูนย์ดูแลสุขภาพอยู่ภายในโปรเจกต์โรงแรมของทรัมป์นั้นเนี่ยครับ ก็จะมีสนามกอล์ฟตั้งอยู่บริเวณเนินเขาสูง 91 เมตรเหนือชายฝั่งมัสแคตชื่อดังในโอมานด้วย สื่อมวลชนนั้นรายงานข่าวว่าการเจรจาทางธุรกิจข้อตกลงใหม่ถูกทำให้ล่าช้าออกไปท่ามกลางการสอบสวนโดยข้อมูลที่ถูกเปิดเผยออกมาในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 หรือ 1 วันที่สื่อสหรัฐนั้นมีกำหนดต้องเดินทางไปยังคฤหาสน์มาราลาโกของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งที่ผ่านมานั้นโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศซ้ำหลายครั้งว่าต้องการลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐรอบใหม่อีกครั้งในปี 2024 และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนวันเลือกตั้งกลางเทอมสหรัฐเขาก็กล่าวว่าเขามีแผนในการประกาศครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็คือในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 เจสันมิลเลอร์ที่ปรึกษาของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปิดเผยนะครับว่าอดีตผู้นำสหรัฐมีแผนที่จะประกาศลงชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้งหนึ่งและมีความเป็นมืออาชีพสูงจะเป็นการประกาศแบบลุยถึงลูกถึงคนในคราวนี้ แต่ว่าคนวงในของทรัมป์แสดงความสงสัยโดยทางด้านสื่อมวลชนนั้นบอกว่ามีสมาชิกครอบครัวทรัมป์บางส่วนก่อนหน้าเคยออกมาล็อบบี้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่ให้ลงสมัครชิงตำแหน่งผู้นำสหรัฐอีกครั้งด้วยวิตกว่าจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจของตระกูลนั่นเองในขณะที่หลายคนชี้ไปที่ชื่อเสียงของทรัมป์ที่ถูกวัดได้จากผลการเลือกตั้งกลางเทอมสหรัฐที่พบว่าผู้สมัครจำนวนมากที่ได้รับการสนับสนุนจากโดนัลด์ทรัมป์นั้นแพ้การเลือกตั้งครับผู้คนต่างก็เรียกร้องให้โดนัลด์ทรัมป์นั้นเลื่อนออกไปจนกว่ากระทั่งการเลือกตั้งสวของรัฐจอร์เจียรอบ2ระหว่างสวราฟาเอลวอร์นอก กับจากพรรคเดโมแครตและผู้ท้าชิงจากพรรครีพับลิกัน เฮอร์เชลวอลเกอร์นะครับในวันที่6ธันวาคม2565นี้เนี่ย จะแล้วเสร็จนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเวลานี้เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็คงอาจจะ อยากจะประกาศนะครับว่าตัวเองนั้นต้องการที่จะเดินหน้าในการที่จะ ทำการหาเสียงเพื่อสมัครเป็นผู้นำสหรัฐอีกหนึ่งสมัยแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจนั้นฝั่งครอบครัวของทรัมป์เองนั้นได้ประกาศในการที่จะ ร่วมมือกับทางด้านบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังของซาอุดิอาระเบียในการที่จะทำธุรกิจในโอมานครับนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนำมาให้คุณผู้ชมนั้นได้รับทราบกันนะครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยกำลังมึนตึงกับทางด้านซาอุดิอาระเบียแต่ปรากฏว่าอดีตผู้นำสหรัฐนั้นกลับไปจับมือทำธุรกิจกับบริษัทจากซาอุดิอาระเบียครับ